สวัสดีค่ะ รีวิว Rock You
Alright, buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street, gonna be a big man someday.
กลับมาอีกครั้งกับรายการ Beauty Review ที่จะเปลี่ยนผู้หญิงธรรมดาให้เป็นผู้หญิงน่ารัก
ลิปคู่มือคู่ใจของสาวๆในการเลือก Beauty Item ให้เหมาะกับทุกโทนสีผิว
และรีวิว Rock You ของเราในเทปนี้ คือ
From the jump, you could tell my attitude was way different than them
Golden Rose Matte Lipstick Crayon
Lip Color 21 เฉด
dudes trying to rap at you, cause half them dudes would use the same platitudes, thinking this is gonna get the girl laughing soon.
สุดเฉียวกับรางวัล Best Lip จาก Marie Claire Best Beauty 2016 ลิปสติกที่เพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศสุดยอดผลิตภัณฑ์
Not true, home.
Lip Color จากงาน Marie Claire Best Beauty 2016 ลิปแมตต์เนื้อครีม สีด้าน สุดกระทัดรัด เนื้อสีสดชัด บางเบาแต่เติมเต็มร่องริมฝีปากได้เรียบเนียนสนิท ช่วยให้ริมฝีปากดูอวบอิ่ม ติดทนได้ตลอดวัน มีวิตามินอ e และมอยเจอไรเซอร์ ช่วยบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้น ไม่หมองคล้ำ ไม่ทำให้ปากแห้งเป็นขุยเลยนะ
สาวผิวขาวแบบจอยเลือกใช้ลิปสีสดโทนสว่าง ยิ่งทำให้หน้าดูโดดเด่นสดใสได้ใจไปเลยค่ะ
สาวผิวสองสีอย่างฝ้าย จะโทนอ่อนหรือเข้ม โทนไหนก็ยังดูดี อยากแต่งสไตล์ไหนก็ได้หมดเลยค่ะ
สาวผิวเข้มแบบหนูนาทาลิปโทนน้ำตาลแล้วมั่นใจสุดๆไปเลยค่ะ
ทิปร็อกร็อก Golden Rose Matte Lipstick Crayon แท่งนี้สามารถเป็นได้ทั้งลิปสติกและลิปไลเนอร์ในแท่งเดียว หรือจะใช้แทนอายแชโดว์เนื้อครีม ก็สวยเลิศได้ค่ะ สรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับ Golden Rose Matte Lipstick Crayon บอกเลยว่า
ร็อกเลย ติดตามกันต่อในคลิปหน้า จะมีอะไรล็อกๆ มารีวิวกันอีก วันนี้เรา3คนต้องขอลากันไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย